สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันพระที่ เอ่อ ติดมือ เรียกว่าติดมือแล้วกัน อันนี้ อันนี้ องค์แรกนะครับ นี่ หลวงพ่อผาง หลวงพ่อผางสี่ หลวงพ่ออี
หลวงพ่อปานสีนู่นสีม่วง
เป็นเจ็ด อันนี้หลวงพ่อเท่า ปีหนึ่งเก้า หลวงพ่อกวยร่มเสก เจ็ดบวกแปดสิบห้าอ่ะ ชุดนี้เอาพันหนึ่งนะครับเนี่ย ชุดนี้พันหนึ่ง หนึ่งพันบาท
เอาไปแบบนี้
นี่หลวงพ่อ หลวงปู่หง เก้า
ใช่
เก้า
ไว้อย่างนี้
เก้า บวก อ่ะ หลวงอาจารย์ฟั่น อาจารย์ฟั่น นี่นี่ขายอยู่เท่าไหร่ เจ็ด สิบหก อ่ะ เอาเนี่ยพันหนึ่งเนี่ย คู่นี้นะ พันหนึ่ง
ไหนออกมาเป็นตรงตกร่วง
นี่พันหนึ่ง นี่อีก อีก อ่ะ ปูแหวน ปูแหวนห้าเหลี่ยมนี่อะไรเนี่ย สี่หรือสาม สาม
แค่นี้ไม่สน
บวก สาม บวกสี่ ถูกสี่เป็นเจ็ด เจ็ด อ่ะ ปิดตา ปิดตาอีก ปิดตาอีกเจ็ด เป็นสิบสี่ สิบสี่ เอา อันนี้อีกองค์ดีกว่า อันนี้อีกองค์หนึ่ง อ่ะ เนี่ยพันหนึ่งนะ ชุดที่ สาม หนึ่งพันบาท ทำชุดละพันไว้ให้ หลวงพ่อปานร้อยปีเกิด นี่แหละ อันนี้ เท่าไหร่เท่าไหร่ห้า ห้า หน้าเสือหลวงพ่อสงฆ์เป็นพันหนึ่ง นี่อะไรเนี่ย หลวงปู่สงฆ์อ่ะ พันสาม อันนี้ดีกว่า หลวงพ่อทองอยู่ ปีหนึ่งเก้า อีกห้าร้อย พันแปด เนี่ยพันหนึ่งนี่ อันนี้พันหนึ่ง ชุดที่สี่ ชุดหนึ่ง ชุดสอง ชุดสาม ชุดสี่ อันนี้หลวงพ่อแดงปลุกเสกนะ เพชรบุรี ปีหนึ่งหก อันนี้เป็นอะไร เจ็ด สร้างชาติ สร้างชาติหลวงพ่อเดิมปลุกเสก อ่ะ สิบเอ็ด อ่ะ สิบเอ็ด
ใบมันสีเขียว
เอาอะไรดี ดีอ่ะ หลวงปู่ทวด อันนี้เนื้อแร่นะครับ เนื้อแร่ หลวงปู่ทวดเนื้อแร่ หนักมาก เนี่ยพันหนึ่ง ชุดที่ห้านะ พันหนึ่ง
โอ้
ชุดที่หก
บอกว่าให้เขียน หัวริมริมนี่เห็นไหม
หลวงพ่อสงฆ์ตีละสอง
เขียนตรงกลาง ไม่ได้คะแนนเลยนะ
หลวงปู่ทวดห้าเหลี่ยมเนื้อว่าน
เขียนผิดนะ
สาม
ได้ตัวแข็ง
หก อันนี้เป็นคล้ายๆเรือสี่เนื้อดิน เก้า
เขียนของครูไม่ใช่หัวต้องอยู่ริมริมเองไปเขียนตรงกลางแม่สั่ง
ในหลวงหกร้อยเนี่ย อ่ะ ชุดที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ชุดที่หกนะหนึ่งพันบาทสี่องค์
มันไม่ใช่
นี่วัดสามปื้มเนื้อผงน้ำมัน เจ็ดร้อย
ตัวใหญ่เหรอ
องค์นี้เป็น
เนี่ยมันต้องเขียนแบบนี้ออ่าง
เนื้อเงินไพลีพินาศ
นี่
เนื้อเงินไพลีพินาศ
วงกลม
เปิดอยู่แปด
วงกลมแบบนี้แล้วหัวมันอยู่ข้างนี้ไม่ใช่เขียนกึ่งกลาง
พันห้า ให้ให้เนื้อผงอีกองค์หนึ่ง
เฮ้ย
หัวแบบ
ให้เนื้อผง
ระวังกลมๆอยู่
ให้ให้ หลวงพ่อผางเนื้อผงองค์หนึ่งอ่ะเนี่ยพันหนึ่งสามองค์
มันเป็นแรงบอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแล้ว
คุณครูบอก
ปิดตาเนื้อผง
คุณครูบอก
หนึ่ง
คุณครูบอก ได้ ได้วัน
หลวงปู่ทวดอันนี้วัดอะไรลืมแล้ว
ขอ เยอะ เยอะ
ตีสักแปด
มันไม่สวย
ยังหนูบอก
ศิวลี
ลบมา
อือหือศิวลีหลวงพ่อแฉ่ง ศิวลีเก่านะ
เนี่ยเอาเขียนให้แม่ดูดิ
อันเนี้ยพันหนึ่งเนี่ยสามองค์เนี้ยพันหนึ่งหนึ่งสอง สามสี่อ่ะเดี๋ยวแยกมาดีกว่าชุดละพันนะชุดละพัน
แล้วหัวมันต้องอยู่ข้างๆแบบนี้
หลวงปู่ทวด
เนี่ย
หนู
เนื้อตะกั่ว
หนูทำเยอะขน
ไอ้องค์นี้เพิ่งเคยเห็นนะ
เอาเขียนอย่างนี้ก็ยังไม่ใช่เท่
ซื้อมาตอนไหนเนี่ย
เอาลองเขียนอย่างแม่ดิ
ซื้อมาตอนไหนเนี่ย
ทำเยอะไหม เราทำขนนะ
เยอะแต่มันไม่สวยไงเนี่ยเป็นจอจานไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่ออ่างแล้ว
หลวงปู่ทวดเนื้อตะกั่วเอาไว้นี่ก่อนหนึ่ง
ดูแบบให้ เห็นแบบไหม
องค์นี้เป็นพระพิชิตมารหลวงปู่ทิมปลุกเสกสอง สี่แปดตีสักแปด
ให้หนูทำขนก่อน ยังไม่
รูปหล่อเก่าสิบสามอ่ะตีสักสิบสาม หลวงพ่อส่งอีกองค์หนึ่งอ่ะชุดนี้พันหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หัวใหญ่ หัวต้องอยู่ริมๆนะ
หลวงปู่ทวด นี่เป็นห้าเหลี่ยม
ยังจะมาทำกลางอีก
หลังยันเนื้อว่านทั้งคู่อ่ะ
บอกว่าไม่ใช่แบบนี้
แล้วก็นี้เป็น
เดี๋ยวไปดู
ลอสอสองร้อย พร้อมซองเดิม สี่อะไรอีกอะไรอีก
เดี๋ยวโดนโดนคลิปนะ
อะไรอีกได้อะไรอีกได้ อะไรอีกดีว่าอันนี้กัน เนื้อดินอ่ะพันหนึ่ง
บอกว่าหัวริมริม
ชุดนี้พันหนึ่งเนี่ย ไปมาเยอะแล้วเนี่ย ไปวันหลังบ้างดีกว่า
เนี่ยเห็นเนี่ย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 หัวมันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
อีกสักสองชุด อันนี้เป็น หลวงพ่อบุภารามปีศูนย์เจ็ด
บอกคุณครูว่ามันไม่ค่อยลบอ่ะ
ยี่ห้าศตวรรษเนื้อดิน สองศูนย์
ไปเขียนสิเขียนสิ
ร้องไห้
หลวงครูบาศรีวิชัยปีหนึ่งแปด เหรียญ
นี่มาเขียนขีดริมนี้เลยริมนี้นี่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 
อ่ะ เขี้ยวเสือ พันหนึ่งอ่ะชุด พันหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตั้งชาติไม่ค่อยสวย ปู่แหวน ปีสองศูนย์ อะไรนะ หก
เขียนไม่ละเอียดมาก
หกแล้ว พระกริ่ง เก่าพันสอง
เอาเร็วๆระบายสี
หลวงพ่อขอม พันห้าอ่ะพันหนึ่งนี่ชุดนี้พันหนึ่ง
กูจะคิดแน่หนาแน่มึงมึง
พันหนึ่ง ไล่ใหม่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะ ชุดละพันนะครับใครปิดชุดไหนก็ทักมาเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ